ขึ้นเสย เออแน่นอนแน่นอนสุดยอดสุดยอด นี่ครับอย่าอย่าอย่าดิ้นนะครับผม ถ้าดิ้นนี่เรียบร้อยนะครับ สวัสดีครับผม มาครับวันนี้อยู่กับทีมงานไร่พรเจริญหนึ่งนะครับผม วันนี้ผมจะพามาชม New Holland เจ็ดหกหนึ่งศูนย์ เอส หนึ่งร้อยห้าแรงม้าพลังเทอร์โบครับ มาพร้อมกับหางหก มาพร้อมกับหางบุกเบิกนะครับ หางซีครับหางซี โอ้หางซีก็ไปเร็วเลย <laughs> โอ้ ป้าก็เล่นเร็วเลยเกียร์หนึ่งไงเอา เอออย่าเมีบเด้อไอ้เอ้ย คนจะเปิดคลิปมาจะฟ้าเมีบไรเด้ เอาจวดไปจวดครับ จวดไปจวดเออ <laughs> เมฟ อย่าใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นเย็น เออ โอ้ยแสดงว่าต้องมีต้องมีลมไม่เห็นครับ มือนี่ อาการแย่พอสมควรอยู่ครับรถ โอ้เผลอเข้าเดียวไปหอดไกลแล้ว ไปไกลแล้วครับ แปลงนี่ยาวขนาดนะครับแปลงนี้ อ๋อ เมื่อยเลยผม นะครับถ่ายเพิ่นกลับมาจะเข้าเนาะ กลับมาแล้วครับผม อู้แปลงยาวแห้ง <laughs> เจ้าอีกอย่างแล่นเร็วขนาดครับขนาดเกียร์หนึ่งนะครับนี่ เพราะว่าอย่างมันใหญ่ครับ อย่างมันขอบสามสิบสี่ มันเลยส่งคือแล่นเร็ว เพราะแม่นส่งล่ะแล่นเร็วอีหลีล่ะครับ นี่ครับโอ้อาจจะไม่จมไม่เห็นนะครับคลิปนี้ นี่ครับมันลมอยู่ตลอดเลยครับนี่ แต่ว่าลมไปเที่ยวนึงอะแหละครับแต่ว่าผมทายพอท่าน นะครับ <laughs> จอบจะถ่ายลมอ่ะ เอาถ่ายไกลๆก็ได้แล้ว ฟังเสียงเหยียบแล้วครับรอบประมาณพันห้า ลงลงลงโอ้อันตรายครับอันตราย เอา เอา <laughs> เอา โอ้ย ขันรถบ่ใหญ่แน่นะครับบ่ไปนะครับนี่ ใครในตรถใหญ่นะครับผม ร้อยหาแรงมานะครับ แต่เขาแล่นเร็วได้ให้แล่นเร็วเลยครับหันจังหวัดจังสิ ถ้าคือจอดปุ๊บนี่เรียบร้อย หรือบ่ถ้าเขามาซ่าๆนี่ขาดลงกระหม่องเลยนะครับ เอามาลุ้นครับมาลุ้นมาลุ้น มาลุ้นช็อตนี่เขา ลุ้นจังหวะนี่จะเป็นจังไงสิรอดบ่ โอ้โมเมนต์ไทยเกียร์สองผมบัดนี่ ฟังเสียงก็ยังไถเกียร์สองนี่ <laughs> ยกหางหนีตลอดครับ โอ้มันบวมไปเบิดเลยอ่ะ โอ้บ่ได้งามนะครับ ไถให้เลี้ยว ไถงามบ่ได้ครับมันลม โอ้จนฮอดดินเหลืองบานหม่องเขาไหล ถอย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  เมฟ เมฟ โอ้อันตรายอันตราย เออเว้นไปเลยบาน เออ อยู่แล้วครับอยู่แล้ว โอ้ไปเฉย โอ้ <laughs> เอาครับคลิปนี้บ่ต้อง บ่ต้องอีหยังครับคลิปนี้มาลุ้นมาลุ้นว่าเจ็ดหกสิรอดบ่ครับคลิปนี้ อ่ะสิมีจังหวะใดที่มันฆ่าบ่ นะครับมาลุ้นบ่บ่บ่ผมบ่ไปถ่ายไกลหรอกผมถ่ายอยู่เลาะนี่ละ คลิปนี้เป็น เป็นคลิปภารกิจลุ้น เจ็ดหกหนึ่งศูนย์ เอส ติดลมนะครับนี่ พื้นที่ตรงนี้แหละครับ เนี่ยมึงเอารถ <laughs> บ่ต้องถามว่าถ่ายงามบ่งาม นี่ครับห้อยลมเหรอ นี่ห้อยห้อยลมเท่นึงเหรอครับนี่แต่ว่าผมถ่ายประทันนะครับ บอกเลยว่าอันตรายนะครับ ลงหลุมนี่มานี่ โลกกับเปลี่ยนไปเลยนะครับนี่เอาบ้าน คันเร่ง เหยียบไอ้เหยียบ เรียบร้อยโอ้ขึ้นได้เสย ถ้ารถบ่แห้งนี่ค่ะ เอารอดไปครับล่องนี้ ล่องนี้รอดตัวไป หามาชมทางนี้บ้านนี่ <laughs> เราจะรอดวะ บอกเลยได้ลุ้นทุกรอบ <laughs> งานนี้บอกได้ลุ้นทุกรอบครับ ไถซ่าไม่ได้ครับไถท่าในเกม ไป ดินสมอง <laughs> ดินสมอง โอ้ย <laughs> เรียบร้อยวะ โอ้ไปได้เฉยครับ ใช่แล้วครับมันบ่ค่าไง มันแห้งอยู่ โอ้ยได้ลุ้นทุกรอบครับ ผ่านผ่านผ่าน เดี๋ยวมาลุ้นรอบต่อไปครับผม ว่า เรียบร้อย ขึ้นบ่ <laughs> เกือบบ่รอดโอ้คันนี้ก็ขึ้นเองได้ดีวะ แน่นอนแน่นอน มาอีกแล้วครับผม อ่ามาลุ้นกันว่าจะรอดบ่ล่องนี่ จะรอดหรือจะล่วง เลี่ยงหางนี้แล้ว เลี่ยงหางนี้แล้ว <laughs> เลี่ยงหางนี้แล้วครับผม เออ ไม่ต้องถามว่าไทยงามมางามนะครับคลิปนี้ คลิปนี้หาแต่ช็อตเด็ดๆพ่อ <laughs> เอ๊บ เอ๊บ อุ้ย ให้แม่นแล่นซ่านี่ล่มแท้ครับผม นี่นี่ก็สิล่มอยู่นะ เอารอดบ่หลุมนั่น <laughs> เกือบใจขาด ผ่านผ่านผ่าน อ่ามาชมขากลับบ้านนี่ มาครับผมมาอีกแล้วมาอีกแล้วรอบนี้ มาลุ้นกันครับว่าจะรอดป่ะรอบนี้ ได้เสียวทุกรอบครับ สังเกตแต่หางครับ <laughs> สังเกตหางนะครับผมแต่หางยกแสดงว่า จม เออ นั่นนั่นสังเกตหางสังเกตหาง เออ <laughs> สังเกตหางสังเกตหาง จะรอดวะรอบนี้เอา เอา เออ <laughs> รอดเสืออ่ะอ๋อคือแน่นอนเถอะ อ๋อรอดเสือครับ บึ๊บ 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 อ้าวผ่านผ่าน ขึ้นเสย เออแน่นอนแน่นอนสุดยอดสุดยอด นี่ครับอย่าอย่าอย่าดิ้นนะครับผม ถ้าดิ้นนี่เรียบร้อยนะครับ นี่ถือว่าประสบการณ์หลายนะครับ อ่ะหลายรอบแล้วครับผม แต่ว่ายังมาให้เราอยู่นะครับมาจอบมาจอบเฮา จอบว่าสิอยู่วะ ดันดินถมแล้วครับ บอกเลยครับแปลงนี่ สุดๆนะครับนี่ข้างล่างยังไม่ทันละไถเลยนี่ครับ นะครับแต่ว่า ไม่รู้ว่าเพิ่นจะไถแล้วบ่ครับมื้อนี้ มาลุ้นกันเลยครับ เอ๊บไป ไป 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 โอ้ยรุ่นใจขาดเอา บึ๊บ บึ๊บเออผ่านผ่าน